ทริคดีๆสำหรับการตรวจเช็ครถง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายการวาฬแคร์ดูแลคุณค่ะแล้วอยู่กับนกค่ะ วันนี้นกมีทริคดีๆนะคะ ในการตรวจเช็ครถมาฝากกันค่ะ หลายๆคนนะคะจะมองว่าการตรวจเช็ครถเป็นเรื่องที่ไกลตัวและยุ่งยาก แต่บอกเลยค่ะว่าวันนี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปเปิดฝากระโปรงรถกันก่อนค่ะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูว่าเราเปิดฝากระโปรงรถกันอย่างไรนะคะตัวเปิดฝากระโปรงรถนะคะ สังเกตง่ายๆเลย จะอยู่ใต้พวงมาลัยตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีตัวที่เป็นรูปตัวรถ แล้วก็มีรูปฝากระโปรงที่เปิดออกนะคะ เราใช้มือดึงขึ้นมา ปึ้งเดียวตัวนี้ฝากระโปรงก็จะดีดขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงรถกันเลย มาเลยค่ะ บริเวณที่จะมีเขี้ยวอยู่นะคะ บริเวณล็อกก็มันจะอยู่บริเวณแถวกลางๆค่ะ ให้เราใช้นิ้วดันเขี้ยวออกแล้วก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเลยค่ะ ใช้ไม้ค้ำตัวนี้ค้ำเอาไว้ ไม่ให้มันหล่นลงมาทับเนาะจุดแรกเลยนะคะ ที่เราจะเช็คกันก็คือในตัวของหม้อน้ำเพราะว่าหลายๆคนจะเคยได้ยินว่าหม้อน้ำแห้งหม้อน้ำรั่วตัวนี้นะคะ เราก็เช็คที่ตัวสายยางก่อนเลยว่ามีการรั่วซึมของน้ำออกมาหรือเปล่านะคะ เราใช้มือของเราเนี่ยจับแล้วขยับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของตัวหม้อขาวๆตัวนี้ก็คือตัวหม้อพักน้ำตัวนี้นะคะ ก็คือในนี้จะมีน้ำอยู่ แล้วก็จะมีเส้นอยู่สองเส้น คือถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะเขียนว่ามิลและแม็กในการเติมน้ำหรือว่าในของเหลวที่มีอยู่ในนี้ต้องไม่ให้ต่ำกว่ามิลนะคะ แล้วก็ไม่ให้สูงมากจนเกินไป คือให้อยู่ระหว่างมิลและแม็กจะถือว่าโอเคค่ะ จุดต่อไปค่ะ จะเป็นในเรื่องของน้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ แล้วก็น้ำมันคลัตช์ค่ะ เราจะสามารถสังเกตดูได้เลยจากตัวกระปุกที่ใส่นะคะ ก็จะมีปริมาณที่แจ้งเหมือนกัน ก็คือมีในขีดล่างแล้วก็ขีดบน ก็คือไม่ให้ต่ำกว่ามิลนะคะ ให้อยู่ระหว่างมิลและแม็ก ก็คือว่าจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และใช้งานได้ค่ะ ในจุดต่อไปนะคะ ที่เรามองไม่เห็นก็คือตัวน้ำมันเครื่องค่ะ แต่ว่าเราสามารถตรวจเช็คได้เองง่าย ๆเลยนะคะ จากก้านวัดน้ำมันที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมา แล้วเราก็ตรวจเช็คได้โดยที่ว่าในก้านวัดน้ำมันตัวนี้ค่ะ จะมีจุดอยู่สองจุด จุดบนและจุดล่างที่ทุกคนเห็นตัวนี้นะคะ ว่าตัวน้ำมันเนี่ยสูงกว่าจุดล่างไหม ถ้าสูงกว่าจุดล่างถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ในสีของน้ำมัน สีของน้ำมันจะต้องใสนะคะ ถ้ามีขุ่นหรือว่าดำแล้วเราเอาเข้าศูนย์บริการช่างก็จะทำการเปลี่ยนให้ค่ะ แล้วเวลาเก็บตัวนี้นกแนะนำว่าให้เรากดเข้าไปให้แน่นนะคะ เราก็ดันตัวก้านวัดน้ำมันนะคะ ลงไปนกแนะนำว่าให้ดังดันลงไปให้ดังแป๊กเลยนะคะ เพราะตอนนี้มันจะได้สนิทค่ะ แล้วก็มาในเรื่องต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ หม้อแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ให้เราตรวจเช็คว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหมนะคะ มีปูดบวมหรือเปล่า เราเช็คง่ายๆเลยจากการใช้มือเราเนี่ยค่ะ ลูบทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า ถ้าไม่ปูดบวมถือว่าโอเค มีน้ำกลั่นมีน้ำกรดไหลหรือเปล่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของตัวขั้วแบตตัวนี้ทั้งสองด้านทั้งขั้วบวกขั้วลบเราสามารถใช้มือขยับตรงนี้ได้นะคะ ถ้ามันมีหลวมหรือว่าขยับได้ตัวนี้เราปรับให้แน่นได้ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคและพร้อมใช้งานค่ะสำหรับการเช็คเบื้องต้นภายในห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนกพาไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือในเรื่องของยางรถค่ะ ยางรถตัวนี้เราดูก่อนเลยว่ามีอาการปูดบวมของยางออกมาไหม มีการแตกลายงาดอกยางยังมีครบอยู่หรือเปล่าค่ะ ถ้าลมยางอ่อนเราก็จะมีคู่มือหรือรถยนต์ส่วนมากค่ะ ก็คือจะมีเพจแจ้งอยู่ที่ข้างประตูรถว่าเราควรเติมเท่าไหร่ ล้อหน้าเท่าไหร่ ล้อหลังเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ ยางอะไหล่เวลาเราเดินทางเราก็ควรตรวจสอบด้วยว่ามีลมยางอยู่ในยางไหม แล้วก็ยางอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าค่ะ เผื่อกรณีฉุกเฉินเราจะได้นำออกมาใช้ได้พร้อมด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวชุดเปลี่ยนยางค่ะ ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือของเรายังอยู่ครบหรือเปล่าด้วยนะคะ เวลาเกิดอะไรฉุกเฉินเราจะได้เอาออกมาใช้ได้อย่างสะดวกค่ะ และในจุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องสัญลักษณ์ที่จะแสดงบนหน้าจอค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตามนกมาเลยค่ะ ในเรื่องสัญลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นหน้าจอนะคะ ในกรณีถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ต้องไม่ขึ้นบนหน้าจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปตัวเครื่องนะคะ ตัวอ่างน้ำมัน หรือว่าตัวแบตเตอรี่ ถ้ามีสัญลักษณ์ใดเกิดขึ้นมา สัญลักษณ์หนึ่งก็คือแนะนำให้รีบเอารถเข้าสู่บริการเพื่อให้ช่างตรวจเช็คค่ะ แล้วก็ในเรื่องของไฟระบบไฟทั้งหมดนะคะของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะคะ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ นกบอกเลยว่าต้องให้ติดทุกจุดนะคะ เพราะว่าจะมีผลกับการที่เราขับขี่ตอนช่วงกลางคืนค่ะ ไม่งั้นจะมีความอันตรายมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริคดีๆที่นกมีมาฝากในวันนี้นะคะทำให้การเดินทางของทุกคนก็อุ่นใจขึ้นใช่ไหมคะยังไงนกก็ขอฝากรายการวาฬแคร์ดูแลคุณไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง RIS Channel ค่ะ ฝากกด Like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซลค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย